สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเป็นรถที่ขับดีมากๆ เครื่องยนต์เทอร์โบ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mg หก หนึ่งจุดแปด D Turbo เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวน์ที่ สองหมื่น นะคะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ของคนซื้อนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีหรูหรามากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ รถสีแดงนี่สวยสุดๆเลยค่ะ สีสันสวยสดใสมากๆเลยนะคะ Mg หก หนึ่งจุดแปด Turbo นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียงนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ กุญแจกดสตาร์ทนะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะคันนี้พร้อมใช้งานค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ขอคนซื้อนะคะ รายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะ อู้ด้านหลังกว้างสุดๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ด้วยเครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบอีกต่างหากนะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ ออกรถก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ โอ้ด้านหลังกว้างสุดๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะคันนี้ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย เบนซินเทอร์โบเครื่องแรงมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ